ไอรีน Thanks for donate ครับผมพี่ยักษ์
อุ้ยหลุดเลย
โอ้
พี่แจ๊คเดี๋ยวมาทางนี้หลุด ไม่มีกระดานมีกระดานเออมีกระดาน
ตามมาตามมาแบกไอรีนแบกไอรีนแขวนดิ
พี่แจ๊คไม่เอาลินตายแล้วอย่า พี่แจ๊คลินขอโทษพี่แจ๊คจะไปรีสอร์ทก็ได
มา มีวิธีฆ่าผมมีวิธีฆ่าไอรีนครับใน้การฮิวไอรีนไม่ <laughs> คาน แบกมัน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 
พี่แจ๊คทำไมเป็นคนแบบนี้
แบกมันสิแบกมัน
พี่แจ๊
อำนวยขอสั่งให้แบก
ค
แบกมันแบกมันเนี่ยแบกแบกเนี่ยแบกไปแขวนแบกไปแขวนแบกไปแขวน เออ
พี่แจ๊คลินตายแล้ว
พยักหน้าด้วย ทำยังไงก่อนรีสอร์ทเปล่าบอกก่อนรีสอร์ทเปล่า
ไม่ช่วย
ลีน ยังไงรีสอร์ทเปล่า ลีน ใส่เหล่านม โอเคโอเค รีบวิ่งออก
ไปเลยนะไปเลยนะไปเลยนะ
รีบวิ่งออกเลย คือรีบวิ่งออกเลยไหม
เออตกลงอยากเล่นด่านใหม่ป่ะคะถ้าเล่นด่านใหม่เดี๋ยวไปเจ้าวิชัยไปมันจะมี perk อยู่อะ
ด่านใหม่ไม่มีแล้วอะดิ
เปลี่ยนชุดก่อน
ลีนอนสี่ว่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้วลิน
นอนสี่อะ
เกมไวไป
ระวัง
วิดูดิ
เรียบร้อย
เอาว่าพวกเรานอนด้วยกันแล้วว่าให้คานมาเจอกันหน่อยดิมานอนด้วยกันหน่อยแล้ว ฮาเลมเราต้องแบบนี้
เอาจะเอาใครก่อน
วิทำไมอุ้มลีน่ะ
killer ชื่อ GD Easy Noob กากนะคะ
เอ้ยวางทำไมเนี่ยเจ๊อุ๊
ยังไม่ได้ปั่นสักเครื่องเลยอ่ะ
ไม่ได้ปั่นสักเครื่องเลยอะยืนมองแจ็คอยู่ แจ็ค
วายผู้ชายหาผู้ชายดูดิ
บ้านี่ก็พ่อลูก ไง นี่แหละนี่แหละเป็นแผนที่วางไว้แหละ การที่เราจะได้ นอนพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตา สามคนเนี่ย
ไม่เบรกกินไม่
เอาว่ะเน็ต2 วิว่ะ111
นะ อ้าว
บาท 11 สตางค์ฮาเลมนี่นะ <laughs> โอ้ย ฮาเลมที่มันน่าจุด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 มากเลย ใครวะน่ะไอรีนคามมาดิ ใครวะน่ะ
คานไปไหนอ่ะ
คามารวมกันดิเนี่ย
อันนี้เอง
ลีนอยู่นี่ไง
เลี้ยงสามนี่เลี้ยงสามนี่ จะจัดทีละคนว่ะ
หนี
ไปเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันไป นี่แหละใครก็ได้ว่ะ เริ่มจากคนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ
อุ้ยแล้วพี่แจ๊คมาทำลีนทำไม
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไอคนกลางไม่อย่าไม่เอาข้ามไปก่อน ลีนต้องอ่อยด้วยดิลีน
อุ้ยคนนั้นมันไม่ใช่ลีนไม่อ่อยหรอก
ลูกชายว่าไง
โอ้ยกาบินเลย
วนมาหาลีนแล้วลีน
ไหนเป็นอะไร
อันนี้มันรู้สึกโล่งๆนะ รู้สึกโล่งๆนะลีน
แจ็คดูกาดิเอาห้อย
ดูโล่งๆนะ เอ้ยตอนนี้นกก็เตรียมรอสวดเราขึ้นสวรรค์แล้ว
เออไปก่อน
เรียบร้อย
อุ้ยเดี๋ยวเหลือพี่แจ็คกับลี
ลีนเรียกก่อนตายต้องมีอ่ะลีน โอ้เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
อ๋อเขามี Nurse Calling เขามี Thanatophobia มี No One มี Whisper
แล้วทำไมมันไม่อุ้มอ่ะ
เนี่ย The Nurse รักษาคนเจ็บเนี่ยใครแบบโดนแล้วแบบถึงช็อกอ่ะถึงช็อกอะบอกเลย อ้าวช็อกไปหนึ่งแล้วหิวที
อุ้ยตายหมดเลย
ช็อกช็อกช็อก โอ้ยโอ้ยเสร็จไปสองแล้วอ่ะโอ้ย
อุ้ยน่ากิน
ลีน ไม่ไหวแล้วเนี่ย เหลือง ประสบการณ์ใหม่แห่งดับดล
อุ้ยเลือดออกเลยครั้งแรกอะดูดิพี่เจ๊ก
โอ้เลือดซ่าเลยว่ะ
แล้ว
โอ้ย เปิดบริสุทธิ์ลีนไม่ไหวแล้วลีน ลีนอ้าวอ้าว โอ้โหตายเอาจนตาย โอ้ โอ้
อุ้ยดูแพตตี้หนีตายไปเลยอะ
บอกเลยว่า
ไม่ไหวไง
ฟ้าเหลืองเลยว่ะเพื่อน ลิน
อะไร
ดูขาลูกอันวอยที่สั่นแล้ววะ ขาสั่นเลยวะ เลือดเต็มขาเลยอุ้ย ลินดูดิมีเลือดติดขาเนี่ยตาเมื่อกี้ ทำอะไรอ่ะ ทำอย่างนี้ อะไรอ่ะ ตลกอ่ะเฮ้ยไขทางลับเลยเหรอ ไม่ช่วยคนนี้ไม่ช่วยคนนี้เนียน หลังโอ้โหฟันหลัง เฮ้ยสวยสวยสวย เวนเอ้ย ไม่ โอ้โห แม่งดึงหลังเข้าให้โอ้โหเพื่อนความหวังสุดท้าย It's my life ไม่ Black Hole รอด้วย โอ้โหโคตรช้ำ ชั่วโหภาพนี้ ครั้งแรกที่ stream มันไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนโอ้โหโอ้โหปิดไปแล้วด้วยโอ้โห ขอโทษ มา อ๋อยมาดัน 1,000 บาทสวัสดีทุกคนในที่สุดก็ได้ทันดูเหรอ บล็อกไว้ เอ้าทำไมคนนั้นโดนดึงอ่ะเอ้า ทำไมเราซ้อนสามแล้วคนสุดท้ายโดนดึงอ่ะ ลีน เน็ตมาช่วยเตรียมมาช่วยเร็วเน็ตไอ้
อะไร
ไปพี่
แตงโฟนเน็ตครับผมมาดานจุ๊บ
ไปพี่เออ
รักนะครับ ทำไมคนซ้อนสามโดนวะคนสุดท้ายโดนวะ เฮ้ยแจ็คเป็นคนช่วยแจ็คก็ต้องควรโดนดึงหลังดิ โคตรฮา ได้ไงวะไม่เคยเจอมาก่อน งงนะไม่ช็อตเมื่อกี้
เฉยๆอ่ะ
มันดึงไปได้ไงอ่ะ
โอ้ยขำอ่ะ
จีจี
โอ้ยขำ เฮ้ยไปยืนเฉยๆ
เดี๋ยวนะทุกคนเราเรียงลำดับนะไอรีนโดนแขวนแจ็คเป็นคนไปช่วยแล้วสไปบล็อกอยู่
ไปยืนเฉยๆ
ยืนเฉยๆอะทำไมโดนดึงหลังได้วะ ดึงผิดคนเปล่าวะ
เฮ้ยไปไม่ได้กดดึงนะไป
แจ็คเป็นคนกดดึง
สาบาน
แต่มันเอาสไปไปแทน